เฮ้ย ตายแล้ว โอ้ยโอ้ย
ไม่ ไม่เป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ไม้ประจำเดือนมาพี่เลอะเต็มที่นอนเลยอ่ะ
แล้วนี่มายไม่รู้ตัวเลยหรือไงว่าประจำเดือนตัวเองจะมา
ก็ มายคิดว่าเดือนนี้คงไม่มาแล้วอ่ะช่วงนี้ประจำเดือนมายมาไม่ค่อยปกติเลยอ่ะเดี๋ยวมาบ้างเดี๋ยวไม่มาบ้างอ่ะ
โอเคไม่เป็นไรงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวมายไปล้างเนื้อล้างตัวก่อนไปเดี๋ยวพี่จัดการผ้าให้
ได้ค่ะ โอ้ย
อ้าวมาย เป็นยังไงบ้าง สบายตัวขึ้นไหมแล้วก็ยังเจ็บหรือว่าปวดหลังหรือเปล่าอ่ะ
อาบน้ำก็ดีขึ้นแล้วล่ะค่ะแต่มันก็ปวดท้องอ่ะ แต่ว่าเรื่องปกติแหละพี่เดี๋ยวมันก็หายมาชินละ
งั้น มายไปนอนพักเถอะเดี๋ยวพวกผ้าอะไรเนี่ยพี่จัดการให้
ไม่ต้องพี่ป๊อปพี่วางไว้เลย ผ้าพวกนี้มันเลอะประจำเดือนมาอ่ะมันปั่นเครื่องไม่ได้มันต้องซักมือเท่านั้นอ่ะมันถึงจะสะอาดอ่ะพี่เอาวางไว้เลยเดี๋ยวมายปวดท้องแล้วก็ดีขึ้นแล้วเดี๋ยวมายไปจัดการเอง
ไม่ต้องเลยมานั่นแหละไปนอนพักเดี๋ยวผ้าเนี่ยเดี๋ยวพี่จัดการเองเดี๋ยวพี่จะซักด้วยมือของพี่เองเอาให้สะอาดสะอาดเลยโอเคไหม
ก็ได้ค่ะใครจะไปห้ามคนดื้ออย่างพี่ได้ล่ะ
ไปนอนพักได้แล้ว
โอ้ย
มายแกยังไม่ตื่นอีกเหรอแกจะนอนกินบ้านกินเมืองไปถึงไหนแกลุกเดี๋ยวนี้เลยนะลุกขึ้นมาเลย
มายตื่นแล้วค่ะแม่แต่ประจำเดือนมายเพิ่งมา มายปวดท้องมากเลยค่ะแม่ให้มายนอนพักเถอะนะคะ
นี่นางมายแล้วมีผู้หญิงที่ไหนที่เขาไม่มีประจำเดือนฉันก็มีแกอย่ามาสำออยหน่อยเลยแกลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
แต่แม่คะมายปวดท้องจริงๆนะคะ
แกไม่ต้องมาพูดมาก
อ๋อ
แกลุกขึ้นเดี๋ยวนี้เลยวันนี้แดดดีด้วยแกต้องไปซักผ้าให้ฉันเดี๋ยวนี้ไปเร็วๆลุกขึ้นมาลุกขึ้นลุกขึ้นเดี๋ยวนี้เลยลุก ลุกเลย
โอ๊ย
อ้าวไม้ ไม้ ไม้มาซักผ้าอะไรตรงนี้เนี่ยพี่บอกให้ไม้นอนอยู่ข้างบนไม่ใช่เหรอ
ก็แม่สิแม่เขาไปปลุกมายอ่ะแล้วก็บอกว่าให้มายลงมาซักผ้าเพราะแกเห็นว่าวันนี้แดดมันดีถ้าไม่ซักตอนนี้เดี๋ยวจะตากแล้วมันไม่แห้งอ่ะแล้วแล้วนี่มาเห็นว่าพี่อ่ะแช่ผ้าปูที่นอนไว้มายก็เลยเอามาซักด้วยเลยอ่ะ
ไม้พี่แช่เอาไว้แล้วพี่ก็ออกไปซื้อของให้ไม้เนี่ยแล้วพี่ก็จะกลับมาซัก ไม้ไปพักเถอะเดี๋ยวพี่จัดการเองไป
แต่
ไม่ต้องมาแตะอะไรแล้วอะ ไปได้แล้วดูหน้าซีดขนาดนี้จะมาซักผ้าอีก เดี๋ยวเป็นอะไรขึ้นมาหนักกว่าเดิมพอแล้วมานี่มาลุกได้ละ เร็วลุกขึ้น
ได้ค่ะ
ไปขึ้นไปไป ไม้ ไม้ เป็นยังไงบ้างอะ ยังเจ็บท้องอยู่หรือเปล่า
ก็ ยังปวดอยู่เลยอะพี่ ปวดท้องมากเลยอะแต่เดี๋ยวก็คงหายแหละหายกินยาไปแล้ว
เดี๋ยวล่ะนี่พี่เอาน้ำอุ่นมาให้อ่ะ เผื่อมันจะดีขึ้น
ขอบคุณนะ พี่นี่ดีกับมายจริงๆเลยอะ
ขอบคุณอะไรล่ะ มันเป็นหน้าที่ของพี่อยู่แล้วพี่เป็นสามีมายนะ พี่ก็ต้องทำทุกอย่างให้มายสิ
ค่ะยังไงก็ต้องขอบคุณอยู่ดีละค่ะ
งั้นเอาเป็นว่าตอนนี้มายนอนพักไปก่อนนะถ้าอยากกินอะไรหรืออยากได้อะไรก็เรียกพี่ละกันโอเคไหม
ได้ค่ะ
ตายแล้วป๊อป แกมานั่งทำอะไรเนี่ยแกมานั่งซักผ้าทำไมแล้วเมียแกไปไหน
แม่ผมให้มายขึ้นไปนอนพักแล้ว
แล้วเนี่ยมันผ้าเลอะประจำเดือนของเมียแกไม่ใช่หรอแกลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลยนะแกไปทำของต่ำๆแบบนี้ได้ยังไงเดี๋ยวก็โชคร้ายกันพอดี
แม่ มันไม่เกี่ยวเลยนะมันจะมาโชคร้ายอะไรอ่ะ นี่แม่ไปไหนอ่ะ
ก็จะไปหาเมียแกไงว่าแม่มันน่ะสั่งสอนไม่ดีฉันนี่แหละจะไปสั่งสอนมันเองว่าให้ผัวมานั่งซักผ้าสกปรกแบบนี้ได้ยังไง
ทำไมผมจะทำไม่ได้ล่ะครับแม่ ในเมื่อผมเป็นผัวของมายนะ และเรื่องก่อนหน้านี้ผมยังไม่เคลียร์กับแม่เลยนะ ที่แม่ให้มายซักผ้าของแม่ทั้งผ้านวมแล้วก็เสื้อผ้าของแม่ แม่มายเขาป่วยอยู่นะแม่ให้มายลงมาซักทำไมอ่ะ
นี่ป๊อปแกว่าแม่แกเหรอแกมีเมียและแกลืมแม่แบบนี้ใช่ไหม
ผมลืมที่ไหน แม่ต่างหากที่เป็นคนลืม แม่จำตอนที่แม่ตัดสินใจแยกทางกับพ่อไม่ได้เหรอ แม่เป็นคนบอกเองไม่ใช่เหรอว่าพ่อบังคับให้แม่ทำนู่นทำนี่บังคับให้แม่ทำทุกอย่างแล้วแม่ก็ไม่พอใจ แล้วแม่ก็สอนผมว่าถ้าในอนาคตที่ผมมีเมียได้แต่งงานแล้ว ผมต้องรักเมียให้มากๆดูแลเมียให้ดีที่สุดและตอนนี้ผมก็ทำอยู่นี่ไงแม่
ใช่ฉันพูด
แล้วยังไงครับแม่ ตอนนี้ผมรักมายดูแลมายแต่แม่กลับไม่พอใจเนี่ยนะมันเป็นเพราะอะไรอะครับ
เพราะแกเป็นลูกฉันไงฉันไม่อยากให้แกมาทำอะไรแบบนี้และฉันน่ะก็ไม่อยากเห็นแกเหนื่อย
แต่แม่ก็ปล่อยให้มายทำทั้งนั้นที่มายก็ปวดท้องอยู่แบบนี้แหละครับ ถ้าแม่มายเขามาเห็นเขาจะรู้สึกยังไงอะแม่ แม่ มายเนี่ยเขามาอยู่บ้านของเราในฐานะลูกสะใภ้ของแม่เป็นเมียของผมนะครับ แม่ แม่จะทำตัวสองมาตรฐานแบบนี้ไม่ได้นะครับ
แม่
ถ้าแม่ต้องการทำดีกับผม แม่อยากให้ผมมีความสุข แม่ก็ควรทำดีกับมายเขาด้วย นี่แม่จะไปไหนอีกอะ นี่ผมพูดยาวขนาดนี้นี่แม่ไม่เข้าใจเลยเหรอ
โอ้ยก็ฉันจะไปดูไมายไงว่าไมายอ่ะมันดีขึ้นหรือยังก็จะไปดูว่าน้ำร้อนอ่ะมันหายร้อนยังฉันจะได้ลงแบบเปลี่ยนให้ อืม